สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอ้ว้าว ด่านรังกาว่ะ นี่เป็นเกมแรกนะผมที่ผมได้เจอด่านนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by เหมือนเดิมเลยครับผม ชาว Dead by ทุกคน โอเค ช่วงนี้กระตุกมากเป็นไรไม่รู้ คือเกมมันกระตุกหรือว่าเครื่องผมเริ่มไม่ไหวแล้ววะนี่ iPad นะ iPad ยังเริ่มไม่ไหวอะคิดผมไม่รู้ว่าเขาไปเล่นกันอยู่ที่ไหนอะอุ้ยโอ้โห แล้วมีอืม perk เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของซาดาโกะนะผม ตอนนี้เราก็เจอซาดาโกะเลยนะ ผมไม่คิดว่าเขาจะเอา perk นี้มาใช้ไงเนี่ยกระตุกจัดเลย โอเค ขอปั่นเครื่องอื่นแล้วกัน เครื่องนี้น่าจะมี ผมก็ยังไม่ชินด่านนี้มากเท่าไหร่นะครับผม รอผมชินเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิว map ให้สำหรับคนที่อยากดูนะ มาแล้ววะเหมือนจะมาผมได้ยินเสียง มาปะเนี่ยไหนวะ หาตัวไม่เจอ อุ้ยโอ้โห อยู่ดีก็โผล่มาแบบนี้ต้อง เจ็ดสิบสองหรือเปล่า โอเค เจ็ดสิบสอง ไม้อยู่ไหนก่อน มาเล่นแมสสี่แถวกันแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าไม้อยู่ตรงไหนบ้างนะ ไม่ได้เอา perk มองไม้มาด้วยไง เฮ้ยเอาไง โอ้ยพังเครื่องว่ะ ผมนึกว่าจะโดนตีซะแล้วเนี่ย ส่องไฟ โหแล้วเดินหน้าแบบ เดินอ่ะ เอาหน้ายัดยัดยัดไฟฉายผมมาเลยอ่ะ คนเนี้ย โอเค เราเล่นบ้านเล็กได้นะผม เฮ้ย โอ้โห เดินติด ตรงนี้แบบผมไม่ค่อยชินเพราะว่า map มันไม่เหมือน พี ซี นะ ผมชินด่าน พี ซี ไปแล้วแต่ว่า เหมือนเอ่อบ้านเล็กจะอยู่คนละฝั่งกับ พี ซี โอเค โดนไปหนึ่งเครื่อง โอ้ย โอ้โห ตัวกระพริบจัดเลย ดูดิ แทบไม่เห็นตัว โดดไปก่อน อุ้ย โอ้โห แล้วโดนได้ไงวะเนี่ย โดนเฉยก็มาดิครับ <laughs> ผมว่าด่านนี้ถือว่าเป็นด่านที่สวยเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าก็กระตุกอะทำไมไม่รู้ ไหนวะ ช้างใช้เสียง ผมฟังเสียง น่าจะเดินตามมาละ โอ้นี่ไงจริงด้วย โอเค คือถ้าไม่ฟังเสียงคือไม่เห็นตัวเลยอะ ฉีกก่อนแล้วกัน ตรงนั้นมีไม้ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะทัน แล้วผมพับเลยจังหวะนี้อุ้ย โอ้โห มันพับช้ามากเลยอ่ะ โอ้โห สวยเพื่อน เอาแล้วตีไม่โดนอะไรวะนะ <laughs> ตีไม่โดน เอาแล้วเขาจะเอาผมเลยเหรอ โอ้โห เกิน เหมือนจะเอาผมจริงนะเนี่ย เข้าไม้ก่อนแล้วกัน ต้องตีเปล่า โอเค สวยตี แล้วโดนผมไปอีกหนึ่งเครื่องไง ตอนนี้เหลือแค่สองเครื่องแล้วเฮ้ย มันกวักมือไม่ได้ <laughs> ทำไมไม่รู้ เวลาจะทำนี่มันทำไม่ได้ โอเค ผมจะลองงกไม้สักทีนึง โอ้โห ยัดไม้แบบนี้ ยัดไม้เลยหรือเปล่า ลองจิตวิทยาขั้นสูง โอ้โห ยัดมาแบบนี้ก็ตีเถอะ <laughs> เอ้า ตีไม่โดน โอ้ ตายยังไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมติดแผลลึกนะครับผม ติดแผลลึกไม่มีผล ขอแทงหลังก่อนแล้วกัน โอเค สวย แล้วก็วนตรงนี้ต่อเลยครับผม รอบตรงนี้ถือว่าสวยเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย หลอกไฟ หลอกไฟ ตอนนี้เอ้ย โอ้โห ต้องดูดีๆด้วยนะ ถึงจะเป็นแบบแมสที่โป่ง โป่งขนาดนี้ก็ต้องระวังผมพับเลยแล้วกัน เขายัดไม้จัดเลยฆาตกรคนนี้ ส่องไฟ เฮ้ย โอ้โห ทำไมส่องไม่ได้ เขาหันหน้าหนี โอ้ แล้วเพื่อนมาบังไฟฉายผม ยิ่งเป็นไฟฉายเหลืองอยู่ โอเคพังไม้ผมขอส่องหน่อยแล้วกัน นี่ไงตาบอดเข้าบ้านใหญ่ทันปะเนี่ย โอ้โห ไม่ทันนะเนี่ยต้องเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามโอเคสวย ตรงนั้นมีต่างยึกหลอก โอเค <laughs> ตรงนี้จูกเด็กได้นะผมสำหรับบ้านใหญ่โอ้โหจะตียัดอย่างเดียวเลยเพื่อน ตียัดอย่างเดียวเลยส่องก่อนโอเคบอดใจเย็นแล้วก็กระโดดกลับคืนไปกระโดดกลับคืนไปไง โอเคตรงนี้มีเห็นว่ามันจะสามารถคอมโบหน้าต่างได้แต่ว่าตรงนี้ อาจจะต้องวิ่งไกลหน่อยนะเพราะว่าไม่มีไม้ละ ฝั่งนี้น่าจะเป็นซ้ายฝั่งซ้ายบน ไม่ได้ซ้ายกลางอ่าสวยเพื่อนบล็อกให้เราหาไม้เล่นกัน เล่นอะไรเดี๋ยววะเนี่ย ไม้ตรงไหนมีบ้างเนี่ย <laughs> ขอเวลาปรับตัวนิดหน่อยนะครับผมโอเคเราอยู่ซ้ายกลางฝั่งเนี้ย แล้วผมก็จะหลอกกระโดด โอเคสวยฝั่งนี้โอ้เหมือนไม่มีไม้เนี่ย ใจเย็นโอ้โห โล่งจัดโล่งจัดจัดอืมเรียบร้อย สวยครับเพื่อนดึงเลย ผมจะตายแล้วเนี่ย <laughs> อย่าไปเล่นโอ้โหดูดิถ้าโดนคือแค้นจัด แค้นอะไรผมวะเนี่ยคือเขาจะเอาผมให้ตายเลยใช่ไหมล่ะ เอาไงเพื่อน แทงหลังผมไม่มีแล้วดิ โอเค เพื่อนเอาเพื่อนยอมตายแทนว่ะ โอเคครับผมเราต้องฉีกเลยจังหวะเนี้ย เขาน่าจะอุ้มเพื่อนหรือเปล่า โอ้โหไม่อุ้มด้วยเฮ้ยใครอยู่เนี่ยโอเค โคตรแค้นเลยฆาตกร เขาแบบผมไปทำอะไรให้เขาเนี่ยชี้หน้าก็ยังไม่ได้ชี้นะ มานี่ ยาวๆอะไรมา ตรงนี้เหมือนจะมีไม้หรือเปล่าขอดูหน่อยแล้วกัน โอเคตรงนี้มีไม้สวยเลยแล้วผมพับเลยไงใครเขาวนกัน โอเค <laughs> ใครเขาวนกันผมจะไปบ้านเล็ก เขาดักเปล่าเอ้ยเหมือนจะดักนะเหมือนจะดัก โอ้เราข้ามมาแบบนี้ตรงนี้น่าจะมีไม้โอ้ยสวยเพื่อน เพื่อนมาบังให้นะผมแล้วผมพับเลยเออใครเขาวนกัน <laughs> ใครเขาวนกัน เหลือเครื่องเดียวเท่านั้นเพื่อนต้องรีบปั่นให้ผมแล้วไม่งั้นผมตายเฮ้ยเหมือนจะทิ้งปะ เหมือนจะทิ้งนะแบบเนี้ยอุ้ยโอ้โหไม่ทิ้ง <laughs> โอ้แขนจัดดูดิ ผมไปทำอะไรให้เขาเนี่ยแล้วผมจะตายแล้วไงผมต้องเล่นดีๆแล้ว โอเคข้ามมา ข้ามมาแล้วก็เล่นบ้านเล็กได้อุ้ยเราข้ามกลับไง ข้ามไปข้ามกลับเอาไงเอาแล้วเปิดตู้ทำไมวะน่ะ เปิดตู้ทำไม โอ้โหไม่น่าโดดหน้าต่างทันนะเนี่ย ทันไหมวะไม่น่าทันผมพับไม้เลยกัน โอเคพับไปก่อน พับแล้วฉีกเลยครับผม ฉีกเลยฉีกเลยตรงนี้มีไม้ไหมวะอ่าสวยตรงนี้มีไม้เล่นได้อยู่ เพื่อนต้องมีคนปั่นไฟนะเนี่ย <laughs> โอเคเปิดมาตาแรกก็โดนไล่เลยเหรอไม่ให้เวลาปรับตัวหน่อยเหรอเพื่อน โอเคออกแล้วเพื่อนมาบล็อกให้ครับผม เพื่อนบล็อกให้แล้วเอาเพื่อนหรือเปล่า นั่งย่ออุ้ยโห มุ่งหมายจุดมุ่งหมายของเขาคือผมไงจุดมุ่งหมายของเขาคือผมส่องไฟโอ้ไม่ให้ส่องด้วยไง ไม่ให้ส่องด้วยไม่ให้ส่องด้วยฉีกก่อน โอ้ข้างหน้าไม่มีไม้แล้ว โอ้แย่แล้วแบบเนี้ย แย่แล้วแบบเนี้ยไม่ได้เอาเปิร์กมองไม้มาสวยเพื่อนบล็อกให้หนึ่งทีตรงไหนมีไม้โอเคตรงนี้มีไม้ ตัวนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้เล่นได้เล่นได้ อ้าวแล้วเพื่อนล้มแทนเลยวะ สวย โอ้โหเราก็จะมาเอาผมไม่อุ้มเพื่อนหน่อยเหรอเพื่อนต้องไฟเอาเฮ้ยเอาโอ้โหลืมไปว่าไฟฉายหมดลืมดูโอ้โหแย่ละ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 ไม่น่าถึงบ้านใหญ่แล้วเนี่ย ถึงไหมวะโอเคถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่เพื่อนบอกให้เฮ้ยเหมือนจะทิ้งโอเคทิ้งสักที <laughs> ทิ้งสักทีนะ ปั่นไหมเพื่อน เพื่อนไม่ปั่นเหรอเครื่องข้างในเหมือนจะใกล้เสร็จเอ้ยโหตามมาอีก ยังตามมาอีกโอ้โห เดี๋ยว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 ตัวนี้มีแม่เทพเอ้ยมีแม่เทพแม่เทพด้วยนะ แม่เทพอยู่ฝั่งบน แล้วเพื่อนแบบล้มและล้มแทนผมระเนระนาดอุ้มเปล่าโอเคสวย คนคนเดียววุ่นวายทั้งทีมไง <laughs> ฆาตกรเขาจะเอาผมคนเดียวแล้วเพื่อนก็แบบวิ่งมาบล็อกให้ สุดยอดไปเลย โอเคผมต้องหาจังหวะฮิวก่อนตรงนี้มีบูนนะผม วิ่งออกไกลๆก่อนตรงนี้โอเคตรงนี้น่าจะได้ละสวยเลย มาปะเนี่ย เหมือนเขาจะตามกลิ่นผมโอ้โห ชัดเจนตามกลิ่น <laughs> เขาจะเอาผมไม่ตายเลยมั้งเนี่ยโอเคเราเล่นแม่เทพดีกว่าแม่เทพน่าจะพอยื้อเวลาได้อยู่ เออในบ้านใหญ่ก็ได้เยอะแล้วนะแต่ว่าเพื่อนไม่ไม่เนี่ยไม่ปั่นอะ โอเคไปก่อน เฮ้ยเขาก้าวข้ามป่ะ มีคนดึงแล้วนะโหเราก้าวก้าวข้ามไปก้าวข้ามกลับ แล้วผมไปเข้าไม้เฮ้ยอยู่ไหนอะ โอ้ไปดักวะดีนะที่ผมไม่กระโดด เพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนี้เต็มเลย โอ้แล้วเพื่อนมาล้มแทนไงสวยเลย ผมต้องฉีกได้ปะเนี่ยโอ้ยโอ้โหฉีกไม่ได้ ฉีกไม่ได้ผมไม่อยากกระโดดอะผมตรงเข้าไม้เลยแล้วกันแล้วผมจะพับทิ้งเลย โอเค <laughs> พับไม้ทิ้งไงมาแม่เทพด้วยใครเขาวนกัน เออใครเขาวนกันจะตายแล้ว โอเคเขาอุ้มเพื่อนวะ โอ้โหผมว่าผมต้องติดเครื่องเองว่ะไม่งั้นเพื่อนไม่ติดจริงนะเนี่ย เพื่อน เพื่อน <laughs> ไม่ติดโอเคปั่นก่อนเลยแล้วกันผมมียืดหยุ่นนะครับผมโอเคเสร็จสักที <laughs> กว่าจะเสร็จฮิวก่อนไหมเพื่อน โอ้แล้วผมต้องบล็อกให้ปะเนี่ย <laughs> เพิ่งฮิวเสร็จขอแย่งกระโดดเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะตายแล้วนะ <laughs> แย่งเพื่อนกระโดดไงเพื่อนก็จะตายแล้วนี่หว่าโอ้โหลืมดูขอโทษเพื่อนโอ้เราตายยากคมๆไปก่อนหนึ่งทีไง โอเคเหมือนจะไล่เพื่อนต่อนะผมเดี๋ยวผมขอไปดูประตูล่างก่อนนะ ฝั่งนี้ผมเอาเป็นประตูล่างเพราะว่ามันอยู่ฝั่งบ้านเล็กแล้วผมโอเคผมก็พอพอจำได้อยู่นิดนึงนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูแมปนี้บอกวิธีวิธีบอกจุดก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์มาให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ เพื่อนฮิวไว้หน่อย เราต้องไปช่วยว่ะผมคิดว่าเราต้องไปช่วย โอเคสวยเราไปบล็อกกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยนะ เฮ้ยเหมือนจะมาปะเอ้าสวยโอเคมาผมจะบล็อก อุ้ยโอ้โหแล้วเขาตีเลยไงเขาตีเลยโอ้โหไม่น่าทันนั่นละ <laughs> ออกได้ไม่ได้โอ้โหดูดิเขาดัก ถ้าผมเล่นฆาตกรเนี่ยผมจะยืนนิ่งๆแล้วดักเลยนะ <laughs> คือต้องไปรออีกประตูนึงอะถึงจะออกได้อะ แต่ว่าอีกประตูนึงก็น่าจะยังไม่เปิดนะผม ออกได้ไหมวะ โอ้โหจังหวะนี้ต้องเสียตายากก็ได้ผมคิดว่าโอเค อุ้ยอ๋อเรียบร้อยโดนไหมเนี่ยออกได้ไหมคานออกดิคานออก เอาสวยอ่ารอดรอดสามเฉย โอเคครับผม จี จี สำหรับแมปนี้ครั้งแรกของผมเลยก็สุดสุดยอดเลย ต้องไปรอส่องไฟหรือเปล่าเนี่ยเอาแล้วล้มมาเลยไงโอเคเดี๋ยวผมรอส่องหวังว่าเขาจะโอ้โหหันหน้าเข้ากำแพง ไม่ได้ส่องบอกเลยส่องไหน ส่องไหนส่องในแมททึบหรอโอ้ตรงนี้ส่องไม่ได้แล้วเนี่ยตรงนี้มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมส่องไม่ได้เลย โอเคมาเดี๋ยวผมจุกต่อเองเพื่อน โอเคเฮ้ยโอ้โหหลอกกระโดดไปหนึ่งทีอืมเราไม่หลงอะไรเลย หลอกทำไมหลอกเยอะเกินอะเราอะโอเค เขาหายตัว แล้วโอ้ฉีกเลยแล้วกันฉีกเลยแล้วกันกระโดดจริงกระโดดไปกระโดดกลับอุ้ยอืมโอ้โห กดตายยากรอเลย คือกลัวมันโดนอะเพราะว่าปกติเกมนี้มันตีทะลุหน้าหน้าต่างเวอร์เกิน ก็เลยกดไว้ดีกว่า มาเพื่อนกับผมนี่ยาวๆแล้วตรงเนี้ยตรงนี้ combo ได้แล้วบอกเลย โอเคครับผมรอจังหวะนิดนึงแล้วก็เห็นนะเขาดักแล้วก็ไม่ต้องโดดนะ โอเคเฮ้ยเหมือนจะทิ้งโอ้โหทิ้งไปเลย <laughs> โอเคครับผมทิ้งไปเลยงั้นเราก็ปั่นไฟ เอาเพื่อนมาโอเคฮิวไว้ก่อนเพื่อน มีหัวหมู เอ้าอะไรอะเพื่อน มาเหรอ เฮ้ยก็ไม่มานี่ แล้วหัวหมูโอ้โหฮิวได้ตั้งเยอะโถ กูจะฮิวได้ก็ไม่เห็นมีอะไรมานี่เพื่อน ฮิวหน่อยฮิวตรงนี้แล้วกันฮิวตรงไม้เพื่อนจะได้ไม่กลัวนะ โอเคมาอันนี้มาจริงโอ้ฮิวไม่เสร็จสักทีผมเนี่ย ทีแรกจะเสร็จอยู่แล้ว <laughs> แล้วเขาเอาเพื่อนไงโอ้โหมา โอเคเดี๋ยวผมรอส่องไฟหรือเปล่าไม่ดีกว่าผมไปดีกว่า เดี๋ยวแบบให้เพื่อนเล่นไปก่อนแล้วกันนะ นี่เครื่องตัวนี้ปั่นก่อน เสร็จไปก่อนอีกหนึ่งเครื่องเพื่อนฮิวหน่อย ฮิวฮิวให้ผมทีโอเคสวย โอเคครับผมเราไปปั่นไฟตอนนี้เพิ่งได้เครื่องเดียวเองนะ คือเนี่ยเพื่อนเนี่ยตกจะตกจะตกเฟสแล้วนะ คือโดนแขวนไปสองคนแล้วนะกับคนนี้ โอเคแล้วงั้นเราต้องรีบปั่น ผมว่าเครื่องข้างบนนี่น่าจะพอมีอยู่แต่ว่าผมไปรออันนี้ดีกว่า รอส่องดีกว่าเอ้ยไม่ใช่รอรอดึงจะได้แบบคะแนนไง จะได้แบบมีแต้มเยอะๆจะได้บวกหน่อยคือเล่นมาบวกศูนย์นี่คือก็ไม่เอานะ ไปไหน โอเคเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วนะผมเราดึงได้ จังหวะนี้แหละ ดึงเลยแล้วกัน แล้วผมดึงแล้วผมดึง ฮิวไหมเพื่อน โอ้แล้วเพื่อนไม่ฮิวโอเคสงสัยมีกล่องพยาบาล <laughs> เขาปันเดียว เฮ้ยโอ้โหก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไร แล้วมันโดดจริง โดนตีเฉย จังหวะแบบนี้โดนบ่อยเป็นประจำจนผมชินไปแล้วเนี่ย มายังเอาอยู่เปล่า เฮ้ยเหมือนจะหลงผมไปแล้ว โอ้โหมาตีให้ล็อกเครื่องแล้วก็หายไปโถ่เอ้ย เฮ้ยมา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  แบบนี้อีกแล้วแล้วผมกระโดดจริงทำไหมเนี่ย อืมโหแล้วผมกดตายยากเผื่ออีกแล้ว มานี่มา มานี่มาแล้วยัดไม้หรือเปล่าคนเนี้ยเอ้ยหลอกไฟว่ะหลอกไฟว่ะ หลอกไฟว่ะ แล้วผมพับจริงเลยนะอืมโอ้โหไม่ไม่ได้ตันด้วยว่ะส่องไฟครับผมส่องไฟนะ โอ้โหตีอะไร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  มาแล้วผมก็โดดจริงโดดไปโดดกลับเอ้ยอย่าทัน <laughs> ลุ้นทุกทีที่โดดหน้าต่างบอกเลย โอเคเหมือนจะทิ้งครับผมเราก็ปั่นตรงนี้ต่อเลยเข้ามากวนใจผมเหลือเกินคนเนี้ย มาปะเนี่ยมามาได้ยินเสียงเท้านี่ไงโอ้โหไม่เสร็จสักทีหรอกเครื่องเนี้ย คือห่วงห่วงจัด มาเปล่าแล้วหลอกไฟแล้วล่ะโอเคหลอกไฟ แล้วผมโดด โอเคมา แอล ที อาจจะยากหน่อยนิดนึงนะ กระโดดจริงไปเลย เฮ้ยโอ้โหหลอกเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามได้อยู่โอเคยังได้อยู่ดัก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 พยายามดูไฟด้วยนะครับผม ดักเปล่าเหมือนจะดัก โอเคดักผมฉีกไปแมททึบเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า โอ้น่าจะทันแล้วเนี่ยทันปะไม่ทันโอ้โหต้องเจ็ดสิบสอง ต้องเจ็ดสิบสองเจ็ด มาจะเจ็ดสิบสองแล้วหน่อยวงมันไม่ได้เท่าไหร่ สวยเพื่อนโอเคตอนนี้คือผมโดนไปหนึ่งเฟสฟรีๆ เพราะว่าวิ่งเข้าไม้ไม่ทัน เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวรอส่องให้ก่อนเอาไฟฉายมายังไม่ได้ส่องเลย โอ้น่าจะไปแล้วผมไปหาเครื่องปั่นไฟดีกว่าตรงนี้มีหนึ่งเครื่องนะจำไว้ก่อน ตอนนี้เราเหลือแค่เครื่องเดียวนะ เพื่อนเล่นอยู่ที่ไหนวะเนี่ยอยากส่องไฟอยู่นะ โอเคเหมือนจะได้เห็นในบ้านใหญ่นะ น่าจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้แหละ รอส่องเลยรอส่อง โอ้เราพับไม้ไปแบบนี้ไง โอเคเฮ้ยผมว่าเครื่องบนก็ปั่นได้แล้ว แล้วเขาไปเล่นแมททึบไง ตรงนี้มีเครื่อง โอ้แล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมายโอ้โหเปลี่ยนเป้าหมายแบบกระทันหันไง โอเคแล้วผมพับไปเลยใครเขาวนกันบ้านเล็กอะ ไม้บ้านเล็กใครเขาวนกันส่องไฟตาบอดไปก่อนหนึ่งที โอเคเอาหายไปเลยวะโอ้ไม่เอา โอ้โห โอเคเขาไม่เอาผมนะ ผมว่าผมต้องไปปั่นหรือเปล่าวะ จังหวะนี้เพื่อนจู๊กเราควรไปปั่น เอาไงเราส่องไฟดีเปล่า ผมว่าผมไปปั่นดีกว่าวะตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะ คือยังโดนแขวนได้อีกคนละเฟสอยู่ โอเคเครื่องไหนเอ่ยน่าจะแล้วหัวหมู มาปะเอ้ยโอ้โหนี่ไงตายยากไปก่อน <laughs> แล้วผมโลกไงโอเคสวยมีคนติดเครื่องตั้งทีผมโลกไปหนึ่งที <laughs> ตายยากแบบฟรีๆไปก่อน โอเคน่าจะวนได้อยู่ผมเอ่อรอจังหวะให้เพื่อนเปิดประตูแล้วกัน ผมจะงกไม้ อืมแล้วตียัดเข้ามาจริงด้วยสวยเลยมาโอ้แล้วผมไปไงเดี๋ยวเนี่ย ต้องตันให้ได้โอเคตันได้ต้องส่องไฟว่ะ ส่องไฟแล้วเราจะเดินสวนกระแสนะผม โอเคส่องไอ้บอดอีกรอบนึงสวยแล้วเราก็เดิน หวังว่าเราจะไปได้ไกลพอ โอเคแบบนี้น่าจะทัน น่าจะทันอยู่นะ โอเคมาอุ้ยโอ้โหติดต้นไม้ เฮ้ยอืมเมื่อกี้น่าจะทันแต่ว่าติดต้นไม้ สวยเพื่อนไปเลยเขาน่าจะกลับมาหรือเปล่าไหนวะ เฮ้ยยังไงยังไงผมเจอละ อยู่ข้างหลังมาจริงด้วย กระโดดหน้าต่างไปก่อนโอเค โดดเร็วๆไปก่อนหนึ่งที ผมว่าประตูนี้เพื่อนน่าจะเปิดแล้วเพราะว่าผมเห็นเพื่อนมายืนอยู่ตรงนี้นะโอเคเปิดทันอยู่เขาตามมาแบบประชันชิด โอเคครับผมเกมนี้ น่าจะรอดสวยเลย จี จี เขาไปไหนวะน่ะ มานี่โผล่มานั่นไงล้อหลอกไงโอเคครับผม จี จี คิดว่าบวกคิดว่าบวกต้องบวกสิ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้